สวัสดีครับ ต่อไปนี้ จะเป็น เรื่องราวเกี่ยวกับการสัมภาษณ์นะฮะ และการสัมภาษณ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะฮะที่ เขาจะดูนะฮะว่า ความประทับใจครั้งแรกนะครับ ในการประทับใจเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ เกิดขึ้น เพียง ครั้งเดียวนะครับ ดังนั้นคำประทับใจครั้งที่สองจะไม่มีนะฮะดังนั้นการสัมภาษณ์เนี่ยสำคัญมากนะครับ นะ ดังนั้นการผู้จัดการเขาจะตัดสินใจจ้างใน3 นาทีแรกนะครับ นั้นเราก็จำเป็นจะต้องสร้างความประทับใจที่ดี นั้นจากมุมมองของ CEO ของผู้จัดการจ้างงานนะครับ นะนี่ก็ มุมมองของนายจ้างและนั้นจะเห็นว่าการตอบสัมภาษณ์เนี่ยสำคัญมาก เช่นถามว่าบอกฉันเกี่ยวกับตัวคุณ นะครับ เป็นเรื่องที่ผู้สมัครเป็นพันๆคนไม่สามารถบอกว่าคุณกี่ครั้งที่ตอบคำถามนี้นะครับ แล้วก็มีปัญหาคำถามนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ อาจจะประทับใจมากกับคำตอบนี่มันไม่ใช่ทฤษฎี แต่ละคำตอบที่ดีที่สุดบางส่วน คำตอบที่ดีบางส่วนสำหรับคำถามนี้ จะสอนให้คุณได้ในตอนท้ายของวิดีโอนี้อันนี้ก็เกิดจากแนวคิดของแดนนะฮะซึ่งเอามาให้ผู้ฟังนะครับ แดนล็อกซึ่งเป็นคนที่มีความโด่งดังในจีนนะฮะ เขาบอกว่าจะให้คลิปเล็กๆน้อยๆแก่คุณด้วยนะครับ นะฮะต่อไปเมื่อคุณถูกคำถามนี้คุณจะต้องรู้ว่าพูดอะไร นะครับ แต่ตอนนี้ให้ฉันให้กุญแจ 2-3 ดอกกับคุณก่อนนะครับ นะ นี่ก็เป็นเรื่องที่ การสัมภาษณ์จึงจะต้อง รู้จักกุญแจนะครับเมื่อผู้จัดการถามว่า เล่าเรื่องให้ตัวเองฉันฟังหน่อยสินะครับ เขาไม่ได้ถามเรื่องราวเกี่ยวชีวิตของคุณเขาจะไม่ถามเกี่ยวพ่อแม่ของคุณภูมิหลัง ของคุณนะครับ ชื่อสุนัขของคุณชื่อแมวพันธุ์อะไรต่างๆอันนี้เขาไม่ได้มาสนใจตรงนี้นะครับมันไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะเมื่อคุณได้ยินคำถามนี้พวกเขาคิดว่าโอ้ให้ฉันเล่าเรื่องชีวิตของฉันให้ฟังหน่อยสิได้20 นาทีต่อมา คุณยังไม่ได้พูดถึงเรื่องสำคัญเลย และสิ่งที่พวกเขาถามจริงๆก็คือ คุณนำอะไรมาที่โต๊ะ จากนี้ไปเมื่อคุณได้ยินคำถาม บอกฉันเกี่ยวกับตัวคุณ ต้องการให้คุณเปลี่ยนความคิด ครับนั้นแสดงว่าคุณสร้างมูลค่าอะไรให้กับบริษัทได้บ้าง นะ คุณสามารถแก้ปัญหาอะไรให้กับบริษัทได้บ้าง นั่นคือสิ่งที่พวกเขากำลังถาม นะ คุณไม่ควรพูดไปเรื่อยๆนะฮะเกี่ยวกับสิ่งภูมิหลังคุณและทั้งหมดนั้น อย่าทำเช่นนั้นเด็ดขาดนะครับกุญแจหมายเลข2เป็นตัวตัวเองแต่เป็นตัวตัวเองให้ดีที่สุด ข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งที่ผู้คนทำในที่นี้คือพวกเขาเชื่อในการสัมภาษณ์ว่าก็ฉันแค่เป็นตัวของฉันเอง ใช่คุณต้องการเป็นตัวเองแต่คุณต้องการเป็นตัวเองที่ดีที่สุด คุณต้องการของแท้แต่ไม่ใช่หมายความว่าคุณเพียงแค่แบ่งปันทุกอย่าง นี่เป็นครั้งแรกที่คุณนั่งตรงข้ามโต๊ะ ผู้จัดการจ้างงานมันเหมือนกับการออกเดท คุณเพิ่งรู้จักกัน นี่เป็นเหมือนวันที่ดื่มกาแฟ ดังนั้นให้แน่ใจว่าคุณได้แสดงตัวที่ดีสุดของคุณนำเท้าที่แข็งแรงไปข้างหน้า เมื่อพวกเขาถามคำถามคุณ ทุกสิ่งที่คุณแบ่งปันแถลงการใดๆที่คุณทำ มันจะต้องผูกกับสิ่งที่อยู่ในนั้นสำหรับพวกเขา นะ WIIFM ผมขอยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่ามีคนจ้างงานและคุณกำลังสมัคร นะ ตำแหน่งผู้จัดการโซเชียลมีเดีย นะครับ ผู้จัดการที่จ้างงานก็จะถามคุณว่า เอาละบอกฉันเกี่ยวกับตัวคุณหน่อย คุณอาจจะพูดว่า ก็ฉันโตมากับโซเชียลมีเดีย แล้วก็ฉันใช้โซเชียลมีเดียมานานแสนนาน ในชีวิตจริงๆแล้วฉันก็คุ้นเคย กับเมื่อประมาณ3 ปีก่อนฉันคิดว่ากับตัวเองว่า บางทีฉันอาจหาเลี้ยงชีพได้จริงๆด้วยวิธีอื่นนี้ฉันจึงเริ่มเล่นกับมันและ รับลูกค้า 2-3 รายที่นี่และที่นั่น ฉันได้ทำงานกับอีก 2-3 คน และตอนนี้ ฉันมีแผนจะแต่งงานและคู่หมั้นของฉันบอกว่า ฉันควรได้งานที่มั่นคง ฉันอยู่ที่นี่แล้วฉันกำลังมองหาเป็นบริษัท ที่มีศักยภาพในการเติบโตดี มีโอกาสโตดี นะครับ และที่นี่ก็ไม่ไกลจากบ้านผม นะนี่ดีหน่อยขับรถแค่10 นาทีก็ถึงที่ทำงานแล้ว คุณเห็นปัญหาหรือไม่แบบนี้เลยทั้งหมดฉัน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 มันคือทั้งหมดที่เกี่ยวกับบุคคลนั้นสิ่งที่บุคคลต้องการและทุกสิ่งนั้น ความคิดที่ไม่ดีตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรหากคุณเป็นผู้จัดการจ้างงาน เมื่อคุณถามคำถามนั้นโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง หากนั่นคือคำตอบที่คุณได้รับ แต่นั้นแทนที่จะพร่ำเพ้อถึงเรื่องนั้น เกี่ยวกับภูมิหลังของฉันเรื่องทั้งหมดนี้สิ่งที่ฉันต้องการไม่ใช่ หากคุณเปลี่ยนมันให้เป็นประโยชน์สิ่งที่ได้สำหรับพวกเขา สิ่งที่อยู่ในนั้นสำหรับผู้จัดการจ้างงาน คุณจะพูดอะไร ฉันใช้สูตรง่ายๆ เขียนสิ่งนี้ลงไป THPS หนึ่งความสำเร็จ นี่คือสคริปต์ที่คุณสามารถใช้ได้ฉันว่าง นะครับหรือพื้นหลังของฉันว่างเปล่า อย่างนั้นผมขอสาธิตสมมติว่าเป็นตำแหน่งเดียวกัน ผู้จัดการโซเชียลมีเดียที่คุณสมัคร การแรกความสำเร็จฉันได้รับ ฉันทำโซเชียลมีเดียมา3 ปีแล้ว และฉันเชี่ยวชาญในการช่วยเหลือบริษัท และผู้ประกอบการในการขยายแฟนเพจ Facebook ของพวกเขา ช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเพียงอย่างเดียวฉันได้ช่วยเหลือลูกค้าหลายสิบรายในกว่า 10 อุตสาหกรรมที่แตกต่างกัน โดยเฉลี่ยและฉันสามารถช่วยลูกค้าของฉันเพิ่มการมีส่วนร่วม ขยายแฟนเพจได้ 300-500% ภายในเวลาไม่ถึง 6 เดือน นี่คือสิ่งที่ฉันหลงใหล ที่จริงฉันได้ระบุลูกค้าบางราย ที่ฉันเคยร่วมงานด้วยไว้ในจดหมายอ้างอิง คุณเห็นวิธีการทำงานคุณกำลังพูดถึงความสำเร็จของคุณแต่ไม่ได้โม้ เป็นมากกว่าการแสดงชุดทักษะของคุณ คุณเก่งเรื่องอะไรคือความสำเร็จอันดับหนึ่ง จากนั้นขั้นตอนที่2คือความแข็งแกร่ง strong นะฮะ strength strength นี่คือสคริปต์จุดแข็งของฉันคือจุดแข็งที่แท้จริงของฉันคือ my strength is จงเติมคำลงในช่องว่างจุดแข็งจริงของฉันคือความสามารถของฉันที่จะเข้าใจอย่างแท้จริงว่า ผู้ชมของคุณต้องการอะไร ฉันภูมิใจในชื่อเสียงของฉัน ในการสร้างเนื้อหาที่มีส่วนร่วมและน่าสนใจ ซึ่งฉันรู้ว่าผู้ชมของคุณชื่นชอบและต้องการแบ่งปัน นี่คือขั้นตอนที่2พลังของฉันว่างเปล่า การที่3สถานการณ์ ความหมายนั้นนำไปใช้ กับตำแหน่งที่คุณสมัครได้อย่างไร คุณจะใช้ภูมิหลังจุดแข็งของคุณ กับบริษัทใหม่โอกาสใหม่อย่างไร สถานการณ์สิ่งที่ฉันกำลังมองหาคือ สิ่งที่ฉันกำลังมองหาคือเติมลงในช่องว่าง สิ่งที่ฉันกำลังมองหาคือบริษัทที่ฉันสามารถเพิ่มมูลค่าได้ ฉันสามารถสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนที่เป็นบวกได้ ที่นี่ฉันสามารถเข้าร่วมทีมที่แข็งแกร่งได้ นี่คือสิ่งที่บริษัท ABC กำลังมองหาใช่หรือไม่ คุณเห็นในตอนท้าย ที่คุณถามใครก็ตามที่ถามคำถามเป็นผู้ควบคุมการสนทนา ดังนั้นคุณต้องการถามคำถามและตอนนี้ผู้จัดการฝ่ายจ้างงานก็จะประมาณว่าโอเคใช่ฉันเดาว่านั่นคือสิ่ง ที่เรากำลังมองหาและคุณได้จากที่นั่น เพียงเพราะคุณกำลังสัมภาษณ์ ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องขาย ถามต่อไปที่สงสัยก็คือ ฉันต้อง จำสคริปต์อะไรสักอย่างใช่ไหม และคำตอบคือใช่อย่างแน่นอน คุณไม่ต้องการไปโดยไม่ได้เตรียมตัวที่จริงคุณอยากจะเขียนมันออกมาในการฝึกฝน ซักซ้อมมันหลายๆครั้งแต่นั้นเมื่อคุณอยู่ต่อหน้าผู้จัดการจ้างงานที่มีความสามารถ พร้อมที่จะดำเนินการจะต้องท่องจำและพูดหลายๆครั้ง และทำซ้ำหลายๆครั้งมันจึงออกมาเป็นธรรมชาติมาก สิ่งสุดท้ายที่คุณต้องการคือ ตื่นตระหนกและคุณไม่รู้จะพูดอะไร คุณไม่ต้องการทำเช่นนั้นหากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์โปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่างข้างล่างนี้นะครับ หรือมีคำถามใดที่ท่านจะให้ตอบนะครับ โปรดแสดงความเห็นร่วมกันฮะอันนี้ก็เป็นแนวคิดของ Tell me about yourself good answer to this interview question ของแดนนะครับหากถูกใจกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับขอขอบคุณครับ